เสือกเลยใช่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่นะฮะ นี่คือพอดแคสต์ EP 2 นะฮะ
ดูช่องธรรมะ ธรรมนะครับ
วันนี้จะฉีกจากพอดแคสต์ EP แรกนิดนึง พอดแคสต์ EP แรกสัมภาษณ์พี่นิวไป เรื่องเกี่ยวกับการแบบอันเนี้ยจาก player ธรรมดามาเป็น pro player แล้วก็จาก pro player เนี่ยไปเป็น ยูทูบเบอร์นะฮะ ทีนี้รอบนี้แม่งฉีกมากเลย คือ ผมดันสะกิดใจขึ้นมาเรื่องหนึ่งได้คือ เพื่อนกันหรือพี่น้องกันไม่สามารถ
ไม่เบียร์
คบต่อกันได้ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ไอซ์ครับผม
ครับสวัสดีครับ ผม DYI ครับผม
ครับ ครับ ก็นักพากย์ Speed Drifter <laughs> จังหวะนี้คือแบบ
ได้ ครับ
ล่าหมด
นี่โทรมาขัดจังหวะตรงนี้แล้วเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
แย่อยู่
โอเคมาเข้าสู่คำถามเลย
พี่ไอซ์คิดว่ายังไงกับ การที่ว่าเพื่อนกันหรือพี่น้องกันเนี่ยไม่สามารถคบต่อกันได้
ได้พี่จะให้คำตอบว่าพี่เต๋าครับ
เดี๋ยว อะไรครับผม
จบละ
คิดไม่ทัน
เพราะพี่เต๋าอายุมากกว่าไง น่าจะมีคำตอบที่
ครับ
อาหารไม่แพง
ว่าดีกว่า
ครับผมคำถามอะไรนะครับ
อันนี้ก็คือพี่เต๋าใช่ไหม
เต๋าไหนเนี่ย
เต๋าสมชาย
เต๋าสมชายใช่ถูกต้องทุย <laughs> ว่า EP นี้ต้องใส่เอฟเฟกต์มั้ง
อันนี้เต๋าพิเศษครับผม
สมชาย
นะครับเจ้าของวลีเด็ด CW นะฮะ
อ่าใช่
อ่ะจัดมาเลยพี่เต๋า
ครับผม
คือพอดีผมไป ดันสะกิดใจอยู่เรื่องนึงคือมันเป็นเรื่องในอดีตของผมด้วยแหละ
อ่า
ที่ว่าเพื่อนกันอะไรเงี้ยเพื่อนกันหรือพี่น้องกันเงี้ยไม่สามารถใช้แฟนต่อกันได้คือผมจะเกริ่นก่อนว่าผมเคยมีแฟน
อืม
อยู่คนนึง
อืม อืม
แต่เนี้ยแฟนคนนี้ก็คบกับผมนี่แหละแต่ทีนี้พอหลังจากเลิกกันไป มันก็คือคนนึงในกลุ่มเพื่อนน่ะก่อนหน้านั้นมันคือคนนึงในกลุ่มเพื่อน
อืม อืม
ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะไปคิดอะไรกับเพื่อนผมที่เป็นเพื่อนสนิทเลยเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนผู้ชาย
อ่า อืม อ่า
ทีนี้มันดันคิดเกินนั้นตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้
ก็แฟนเรา อ่าอ่า ตอนไหนก็ไม่รู้
ใช่
แล้วตอนนี้เขาคบกันอยู่ไหม
และ มารู้อีกทีเขาคบกันแล้วตอนนี้คือเลิกกันแล้วผมกับเพื่อนนี่ก็ยังคุยกันปกติในตอนที่มันคบกันก็ยังคุยกันปกติ
อ่า
สำหรับผมผมทนได้แต่ว่าสำหรับแบบตามหลักความเป็นจริงแล้วคิดว่ามัน make sense ไหมกับการที่แบบว่าเพื่อนกันอะไรเงี้ยคบต่อกัน
700
เอาจริงๆแล้วในใจลึกๆของเราจริงเราทนได้ไหมอะ เราเห็นแบบว่าแฟน
ก็
เราไปคบกับเพื่อนของเราเราคิดว่าเราทนได้ไหม
สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมทนได้นะ เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่า
เอาจริงๆเลยนะ ทนได้เหรอ ทนได้แสดงว่าเราก็พูดกับเพื่อนปกติเราก็ทำอะไรกับเพื่อนปกติไม่ใช่เหรอ
ผม อ่าฮะใช่ครับ
อ่าแล้วคือระยะเวลามันผ่านไปนานขนาดไหนอะ
ก็ค่อนข้างนานพอตัวเลย
นานพอตัวนี่มันประมาณกี่ปีอะ
อ๋อประมาณปีสองปีแล้วล่ะ
อันนั้นไม่เขาเรียกว่าไม่นานพอตัวนะอันนั้นมันก็เพิ่งเออมันก็เพิ่งอ่ะ
อืม
เออ แต่แล้วถามว่า
สำหรับผม สำหรับผมเนี่ยคือเป็นคนที่แบบว่าคิดเป็นอันเนี้ย
คือ
positive อยู่แล้วไงเป็นคนที่ positive พอสมควร
positive ก็คือแบบเรายังไงก็ได้คือแฟนคนนั้นเราอ่ะเราคบนานไหม
ใช่ ก็ คบกันมาประมาณ6-7 เดือน ประมาณหกเจ็ดเดือน
เราแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบว่าอะไรเกี่ยวกับครอบครัวไหมอย่างเช่นแบบมีลูกหรือว่าตั้งเป้าเหมือนจะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ คุยกัน มากพอสมควรอะลงลึกพอสมควรคือก็แบบไปมาหาสู่กัน อืม
อ่า คือ ในคำถามพี่อ่ะพี่ต้องการคำตอบประมาณที่ว่า เออบางทีอ่ะพี่ไม่รู้หรอกนะว่า ผู้หญิงที่เราอยู่ที่เราเคยคบด้วยกันอ่ะ อาจจะเป็นแบบว่าคนที่เราเคยชอบเคยรักกันมากขนาดไหนหรือเปล่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาไปคบกับ แฟนเพื่อนอย่างเงี้ยเออไปเป็นแฟนเพื่อนอย่างเงี้ย เออ พี่เป็นห่วงอย่างเดียวคือจะแบบเราจะเป็นห่วงมากขนาดไหน คือถ้า
อืม
คือทุกคนอ่ะเราก็ต้องเข้าใจนะว่าเราจะมีใครสักคนในหัวใจอ่ะ เออแล้วแบบ ถึงแม้หรืออะไรก็ตามแม่งไม่มีข้อยกเว้นหรอก แต่ถ้า
นะฮะ
ในสถานการณ์แบบที่เราคิดได้ว่า เออ ถ้าเขา เป็นเพื่อนของเราแล้วเราแล้วแฟนเราอะไปเป็นแฟนของเขาอย่างเงี้ยเออถ้าเราโอเคอ่ะเราก็โอเคในใจลึกๆของเราอย่างเงี้ย
อ่า
เออ ถ้าเราคิดว่ามันโอเคอ่ะพี่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรหรอก
อ๋อ
อืม แต่ถ้าเอาจริงๆคือในเรื่องของเพื่อนอะ มันต้องอยู่ในเรื่องของความที่แบบเราสนิทกับเพื่อนคนนั้นมากไหม บางทีอ่ะพี่มีนะเว้ย
อืม
พี่มีเพื่อนคนหนึ่งก็เป็นเพื่อนที่ค่อนข้างที่แบบว่าเออก็อยู่บ้านเดียวกันละแวกเดียวกันก็ค่อนข้างสนิทกัน แต่พี่ก็มีเอะใจครั้งหนึ่งนะที่แบบว่าเออ
นะฮะ
กูก็ชอบแฟนเพื่อนอย่างเงี้ยเออก็ถึงแม้ว่ามันเลิกกันไปแล้วอันนี้คือแบบมองว่ามันเลิกกันไปแล้วนะแต่พี่มองว่าเออ
อ่าฮะ
กูไม่กล้าคบว่ะเพราะว่า ในใจลึกๆของเราอะเรา ไม่อยากที่จะแบบว่า พอไปเจอเพื่อนเราพูดไม่ถูกอะไรเงี้ยก็ถามว่ามันจริงมันถูกไหมคือมันตอบไม่ได้ว่ะ คือเพราะว่า
อืม
ระยะคือช่วง คือแบบว่าสถานะของชีวิตของคนเรามันแตกต่างกันถ้าเราเวลา
อืม
คบ ก็ เขาเลิกกันไปแล้วนี่ก็คือถูกแล้ว
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยถูกกันแล้ว เราจะไปคบก็ได้แต่เพียงแค่ว่าเราจะต้องเลือกเอาจริงเอาจริงเลยนะยังไงอ่ะเราก็ต้องเลือก
อ่าฮะ
ถึงแม้ว่าเพื่อนมึงจะสนิทกันแค่ไหนอ่ะถ้ามึงเลือกแฟนเพื่อนอ่ะมึงก็ต้องเลือกที่จะไม่คุยกับเพื่อนอ่ะเอาจริง
อืมมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแหละเนาะ
ถึงแม้แบบว่า ใช่มันจะต้องเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าเราอาจจะแบบ คิดตกขนาดไหนก็แล้วแต่ที่แบบมันก็เลิกกันไปแล้วนะมันก็คงอาจจะไม่หรอกเอาจริงๆคือแม่งไม่ใช่หรอกพอเวลาเราเจอหน้าเพื่อนอย่างเงี้ย คือเวลาเราเจอกันเราคุยกันอย่างเงี้ย
อืม
แม่งยังไงมันก็ไม่ลงรอยกันอยู่ดีอ่ะ เออ
อืม
ฉะนั้นมันมีหลายๆปัจจัยเข้ามามีเหตุมีผลของมันเสมอ
อืม
ถ้าเราแบบ เราต้องการที่จะมีแฟน กับแฟนเพื่อนอย่างเงี้ยที่เลิกกันไปแล้วนะ เออ เราก็ต้อง
อ่าเรียก
ดำเนินชีวิตไปได้ในอีกหนทางหนึ่งอ่ะ
เรียกได้ว่าขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะเนาะ
ใช่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับ
อ่าฮะ อ่าขึ้นอยู่กับตัวบุคคล
มันไม่ใช่ว่า เออแต่ยังไงถ้าแนะนำจริงๆเลยนะ พี่ว่าถ้าแนะนำจริงๆเลยนะพี่ว่ามันไม่ควรว่ะ
อืมตามหลักความเป็นจริงคือก็ไม่ควรนะเนาะใช่ไหม
มันไม่ควรเลย ใช่ถึงแม้ว่า คือแบบผู้หญิงจะมาจากไหนก็แล้วแต่ แต่เรามารู้ แค่เพียงเรารู้จักในฐานะเพื่อนมาก่อนแล้วเราชอบเขายังไงก็ไม่ควร
อ่าฮะ
ถึงแม้เราเจอเขาครั้งแรกอาจจะเป็นแฟนเพื่อนแต่เราไปชอบแต่พอเขาเลิกกับเพื่อน แต่เราก็ยังชอบอยู่พี่ว่ายังไงมันก็ไม่ควรอยู่
อ่า
เออแต่ถ้าถามแบบ เออ ยังไงอ่ะก็คนเรามารักกันชอบกันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คนเรามันจะมีเหตุผลอย่างนี้มีรักกันชอบกันทำไมผมจะเลือกไม่ได้ทั้งนี้ที่เขาเคยเลิกกันมาแล้วแล้วเราก็ชอบกันแล้วบางทีเราคุยกับเขาแล้วเราก็ชอบกันอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าฮะ อืม
พี่ว่าก็จะเป็น ในหนทางที่แบบ
ใช่แล้วแต่บุคคลแล้วแต่กรณี
มันก็ไม่ได้ ใช่
อ่า
มันขึ้นอยู่หลายๆปัจจัยเว้ย
ตามหลักความเป็นจริงคือแบบ
มันขึ้นอยู่หลาย
มันเหมือนแบบ อ่าใช่แต่ว่าตามมาตรฐานโลกมันก็เหมือนมาตรฐานโลกอะเนาะเพื่อนเพื่อนกันเนาะใช่ไหม
ๆมันขึ้นอยู่กับเพื่อนเรา อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อน
มัน
ขึ้นอยู่กับ
อ่า
เราขึ้นอยู่กับ ผู้หญิงที่เราคุย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
เออ มันเป็นคำถามที่แบบน่าสนใจมากนะ แต่
อืม
เราก็
เนาะมันไม่มีคำตอบตายตัวขึ้นอยู่กับตัวบุคคล
ก็ต้อง ใช่
มันแล้วแต่
มันไม่มีคำตอบตายตัว
ใช่บางคนอาจจะซีเรียสเรื่องนี้มากๆก็ได้
ถ้าถามว่าพี่ ถ้าถามว่าพี่ก็ แม่งก็ ไม่รู้ว่าบางทีพี่ก็อาจจะชอบคนคนนั้นมากเราก็ไม่อาจจะปล่อยใจได้แต่ทำยังไงอะความผิดความถูกในเรื่องของความรักมันแตกต่างกัน
อืมใช่
มันไม่มีผิดไม่มีถูกเพียงแค่เราลองไปเรื่อยๆ เออ
อ่าฮะ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ครับผมแล้วความคิดเห็นของคนอื่นๆคิดว่ายังไงบ้าง
ไม่ควรครับ
ไม่ควรครับ
อืม อ่ะอย่างพี่ไอซ์ก่อนเลย พี่ไอซ์คิดว่าไม่ควรแล้วก็ตามด้วยเหตุผล เพราะ
แฟนเพื่อนน่ะ คือยังไงมันก็ไม่ควรมันจะมองหน้ากันไม่ติดในความรู้สึกพี่นะ
อ่าฮะครับ
คือ ต่อให้เพื่อนไม่รู้สึกอะไร แต่เราอ่ะมันก็ต้องรู้สึกว่า เรามองหน้าเขาไม่ติด
อือฮึ
เพราะเราเลือกที่จะไปคบ ในกรณีที่ไปเลือกนะเลือกที่จะคบ ไอ้นี่แม่งเป็นแฟนเก่าแฟนเราว่ะ แต่ไอ้คนที่เป็นแฟนเก่าแม่งก็คือเพื่อนเราอีก
อ่าฮะ อ่า
คือเราไม่สามารถคุยสนิทใจกับเพื่อนที่เราสนิทได้อีกเลยนึกออกปะมันจะมีจุดที่เราทำให้รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม
อ่าใช่ อืม
แล้วมันก็จะเสียเพื่อนไป
คือก่อนนั้นอาจจะแบบสนิทใจใช่ไหม
คือเขาไม่ได้เสียเราหรอก แต่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรหรือเขาอาจจะเสีย เราก็ไม่รู้เพราะว่าด้วยความที่
อ่า
เราอาจจะห่างหายกันไปหรือว่าจะไม่ได้คุยกันแล้ว
อ่าฮะ
คือมันก็จะห่างหายกันไปถ้าเกิดเพื่อนคนนั้นรู้สึกว่าไอ้ เป็นเพื่อนกันแต่แม่งมาทำกับกูอย่างนี้ได้ไงวะนี่แบบกูคบมาก่อนมึงก็มาคบต่อแสดงว่า มึงรอเสียบอยู่นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม
คือคนเราแม่งความคิดแม่งไม่เหมือนกัน
เออ เออเออใช่ใช่มันจะมีคำความคิดแบบประมาณว่าคือมึงรอเสียบอยู่ใช่ไหมพอกูเลิกกับแฟนกูปุ๊บมึงถึงมาคบต่ออย่างนี้อะไรเงี้ย
ใช
เออ่มันจะเหมือนเพื่อนหักหลังกันอ่ะ
มันถึง ใช่ใช่
เออ
มันถึงไม่ควร
อันนี้น่าคิดใช่
ถ้าถึงมองว่าไม่ว่ายังไงตามหลักความเป็นจริงก็คือยังไงก็ไม่ควร
อ่าฮะ
เพราะถ้าเกิด รักเพื่อนกันจริงเขาจะไม่ทำกันแบบนี้แค่นั้นเอง
ใช่
อืม
คือห่วงเนี่ย
แล้วพี่แชมป์อ่ะ
ครับผม รัก
<laughs>
ว่าไงครับ
มีคนเดียวครับ
ครับผมว่า
ว่า พี่แชมป์ให้ความคิดเห็นยังไงกับ การที่ว่าเพื่อนหรือพี่น้องไม่สามารถคบแฟนต่อกันได้
ครับ อืมเอาจริงๆนะ คำว่าญาติมันก็ไม่ควรอยู่แล้วเพื่อนก็ไม่ควรไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ควรไป
อือฮึ
มันจะทำให้เราแบบ เสียเพื่อนอ่ะเออว่าง่ายๆเถอะ
อ่าฮะ
ถ้าเรารักผู้หญิงคนนั้นมาก ต่อมันเคยคบกับเพื่อนเรา มันก็ไม่ควรอยู่ดีอ่ะ
อ่าฮะ
จิตใต้สำนึกคนเรามันควรจะมีเว้ย จริง
อ่าฮะ
ใช่คนเรามันมีจิตใต้สำนึกทุกคนอ่ะดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้อ่ะคำเนี้ยมันใช้ได้ เหมือนกับผมมาทุย
อ่าฮะ
ไม่ใช่
อะไรวะ เดี๋ยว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 
เออ ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้คำนี้คนบางคนมันก็ใช้อยู่นะ คนเหมือนคนแถวนี้บางคนก็มีใช้อยู่
อ่าฮะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดี นะครับ
นี่ที่แชมป์มาแหละ
อ๋อ
ไม่ใช่
ว่าอยู่แหม
นั่นแหละครับ ใครสำหรับคนที่ฟังอยู่ก็ผมก็บอกไว้เลยว่ามันไม่ควรนะหาใหม่ผู้หญิงบนโลกนี้
อ่าฮะ
ผู้หญิงบนโลกนี้มีเยอะกว่าผู้ชายอีกนะเว้ย เราหาใหม่ได้ไม่ต้องไปคบต่อโอ้มันสวยแค่นี้มีสวยกว่านี้อีกเชื่อ
ใช่ไหม
ก็เลิกกับเมียเลยครับ
ผมดิ
เออ
ก็นะ
ใช่ไหม
ก็นั่นแหละครับ
เอาแล้ว พี่เกลบอกกูกำหมัดเลย
มันก็ไม่ กำ กูก็กำบัตรแล้วเนี่ยกูว่าจะสอยพี่เต๋าลงไปข้างล่างนั่นเนี่ย
<laughs> พี่เกลกำหมัดเลยจังหวะเนี้ย
นั่นแหละมันก็ไม่ควรนะครับ ก็
เออ
นั่นแหละ คนหนึ่งเขาพูดไปหมดแล้วมึงโยนมาหากูคนสุดท้ายกูก็ไม่รู้จะพูดอะไรกูคิดไม่ทันอ่ะ
นะ <laughs> เออใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวถามน้องอายุ13บ้างไง
อะไรอ่ะ
ถามแบบความคิดเด็กอายุ13คือไอ บุคคลคนนี้นะคือ อันดับ3ของประเทศนะแชมป์ไอแข่งอะไรนะไกน่าสปีดดิฟ เตอร์รายการอะไรนะ
Thailand Open ครับ
Circuit Thailand
Thailand Open ครับเชิญ
Thailand Circuit ครับ
Thailand Open Special Force
เดี๋ยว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 อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะว่ามาหน่อยคิดว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการที่ว่าเพื่อนกับเพื่อนหรือว่าเพื่อนหรือว่าพี่น้องไม่สามารถคบต่อกันได้
ยังจะไปถาม
ไม่รู้ว่าเมา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
พี่อย่างนี้ก็ได้เหรอวะพอดแคสต์อะไรของกูวะเนี่ย แม่งเอ้ยกูขมับเลย
ดีไว้
ตัดออกดิ
เฮ้ยตัดออกไม่ได้อันนี้ stream สด
ไม่ออก
ว้า
หยอกหยอกอัดเฉย
ช่องไหนวะเดี๋ยวเข้าไปกดไลค์นี่
ก็ตามนั้นแหละครับจบ
ๆอืม
อย่าลืมกด dislike ด้วยนะครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับความคิดเห็นนะที่เข้ามาพูดคุยกันในวันนี้โอ้โหมาแบบโทรหาหนึ่งได้ถึงสามเลยวันนี้
นี่เป็นคำถามที่ผมลอยคอมานานมากเลยรู้ป่ะ
รอคอย
เอาลอง
พามพาม
ดีนะยังตบมุกทัน
ก็ยังจะตลก
แหมพอดแคสต์มันใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้เดี๋ยวเอฟเฟกต์เอง โอเค วันนี้นะก็ถ้าคำพูดคำจาใดไม่สุภาพขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ครับ
หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ความรู้หรือว่าได้ความคิดเห็นไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ตอบด้วย
ครับ
อย่าลืมเอารูปอย่าลืมเอารูปพวกพี่ใส่ในหน้าปกนะ
อย่าลืมนะฝาก ช่อง DYI แล้วก็ TMC 1997 ด้วยนะครับ
ไม่มีทีมซีหนึ่งก็เจ็ดเฉย
อ้าว1997เฉยๆนะ ช่อง 1997 แล้วก็พี่เต๋าฟิกเกิลนะครับขอบคุณสำหรับ
อย่าลืมเอาหน้าพวกผมใส่ไปในหน้าปกด้วยนะครับ
ยังซี
การให้เกียรติเข้ามาพอดแคสต์รอบนี้
อ่อนมาก
โอ้โห สุดจัด
จ้า
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายโชคดีครับ
ครับ